เด็กข้างถนนคนหนึ่งช่วยชีวิตเศรษฐีนีโดยไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดกาลใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวจากเด็กที่ไม่มีอะไรสู่โอกาสที่ไม่มีใครคาดคิดสัญลักษณ์การชนกันแต่เส้นทางใหม่ของเขาจะราบรื่นจริงหรือว่าความลับบางอย่างกำลังรออยู่เปลวไฟค้นหาคำตอบในเรื่องราวสุดสะเทือนใจที่จะทำให้คุณลุ้นจนวินาทีสุดท้าย เด็กชายจนพลิกชีวิตหลังจากช่วยเศรษฐีนีหญิงเรื่องราวที่ซาบซึ้งในใจคนที่ไทย สายลมยามเย็นพัดผ่านตรอกแคบๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นอาหารจากร้านข้างทาง เสียงรถจักรยานยนต์แล่นผ่านอย่างรวดเร็วทิ้งกลิ่นน้ำมันไว้ในอากาศ เด็กชายชื่อบูมเดินลากรองเท้าแตะเก่าผ่านฟุตพาทที่แตกร้าว เสื้อยืดบางๆของเขามีรอยขาดเป็นรูเล็กๆที่หัวไหล่ ท้องร้องเบาๆแต่เขาพยายามเมินมันเพราะเขาคุ้นเคยกับความหิว ทันใดนั้นเสียงเบรกดังสนั่นทำให้บูมหยุดชะงัก ตรงหัวมุมถนนรถยนต์หรูคันหนึ่งพุ่งเข้าหาต้นเสาไฟฟ้า เสียงกระจกแตกกระจายและเสียงร้องของหญิงวัยกลางคนดังขึ้น บูมก้าวถอยหลังแต่หัวใจเขาเต้นแรงด้วยความตกใจ ดวงตาเขาเบิกกว้างมองเห็นหญิงสาวในชุดสูทราคาแพงนั่งอยู่ในรถ เธอพยายามเปิดประตูแต่ประตูฝั่งเธอบิดเบี้ยวเพราะแรงกระแทก บูมรีบก้าวไปข้างหน้าแม้จะรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลลงหลัง มือสั่นเล็กน้อยขณะเอื้อมไปดึงที่จับประตูฝั่งคนขับ กลิ่นน้ำมันลอยคลุ้งเสียงไฟฟ้าสปาร์กจากสายไฟขาดใกล้ๆออกมาเร็วเขาตะโกนน้ำเสียงแหบพร่าเพราะความตื่นเต้น หญิงสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก มือของเธอสั่นขณะที่พยายามปลดเข็มขัดนิรภัยแต่กลับติดขัด บูมกัดริมฝีปากเขารู้ว่าต้องรีบตัดสินใจ เขาช้อนตามองขึ้นเห็นประกายไฟจากสายไฟที่ห้อยระโยงระยาง ทุกวินาทีเหมือนยาวนานขึ้น เสียงไซเรนดังแว่วมาแต่ไกล แต่เขารู้ดีว่าเขาอาจไม่มีเวลารอ บูมสูดหายใจลึกหัวใจเต้นรัวอยู่ในอก เขายื่นมือไปกระชากเข็มขัดนิรภัยสุดแรง หญิงสาวสะดุ้งเธอพยายามช่วยแต่มือสั่นเกินไป อย่ากลัวเดี๋ยวผมช่วยบูมพูดเสียงหนักแน่น ในที่สุดเข็มขัดก็หลุดออก หญิงสาวหันมองเด็กชายด้วยแววตาตกตะลึง บูมรีบดึงประตูออกกว้างพลางยื่นมือให้เธอจับ เธอคว้ามือเขาไว้แน่นนิ้วเย็นเฉียบเพราะความตกใจ บูมออกแรงดึงแต่ร่างเธอหนักเกินกว่าที่เขาคาดไว้ ขณะนั้นเองเสียงเปรี้ยดังขึ้น สายไฟที่ห้อยระโยงระยางสปาร์กเป็นประกายไฟสีส้ม บูมเบิกตากว้างมองเห็นเปลวไฟเริ่มลุกขึ้นที่หน้ารถ ความร้อนเริ่มแผ่เข้ามาใกล้เหงื่อซึมเต็มหน้าผากของเด็กชาย เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้เขาตะโกนสุดเสียง หญิงสาวพยายามก้าวออกมาแต่ข้อเท้าเธอบิดเพราะแรงกระแทกเมื่อครู่ เธอร้องออกมาเบาๆสีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บ บูมไม่ลังเลเขาช้อนแขนพยุงเธอขึ้น ร่างเล็กของเขาแทบรับน้ำหนักเธอไม่ไหวแต่เขากัดฟันพยายาม กลิ่นน้ำมันรุนแรงขึ้นเปลวไฟลามมาถึงฝากระโปรงหน้าแล้ว ลมพัดเปลวเพลิงลุกโชนขึ้นสูงเงาสีแดงสะท้อนในดวงตาของบูม หัวใจเขากระหน่ำราวกับกลองรบ ทันใดนั้น เสียงระเบิดดังสนั่น แรงอัดจากการระเบิดทำให้บูมเสียหลัก ร่างทั้งสองล้มกลิ้งไปบนพื้นถนน บูมไอหนักกลิ่นควันคลักคลุ้งเต็มปอด เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา หญิงสาวยังคงกอดแขนเขาไว้แน่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา บูมเงยหน้ามองเธอลมหายใจหอบเหนื่อย แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากด้านหลัง บูมหันขวับไปตามเสียง เงาของชายร่างสูงปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงไฟกระพริบของรถพยาบาล เจ้าหน้าที่กู้ภัยวิ่งตรงเข้ามาดวงตาเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เป็นอะไรไหมครับ เสียงทุ้มดังขึ้น หญิงสาวข้างๆเขาพยายามพยุงตัวขึ้นดวงหน้าซีดเผือด ข้อเท้าฉัน เธอพูดแผ่วเบา เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาช่วยพยุงเธอไปที่รถพยาบาล บูมยังคงนั่งนิ่งอยู่กับพื้น มือของเขายังสั่นใจยังเต้นแรงจากแรงระเบิดเมื่อครู่ เขามองไปรอบตัวเห็นเศษซากของรถที่ยังมีเปลวไฟคุกรุ่น เด็กคนนี้ช่วยฉันไว้ หญิงสาวหันไปบอกเจ้าหน้าที่น้ำเสียงสั่นเครือ สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่บูม เด็กชายรู้สึกถึงบางอย่างที่ตีตื้นขึ้นมาในอก เขาไม่เคยได้รับสายตาแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต หญิงสาวคนนั้นมองเขานิ่งก่อนจะค่อยๆยิ้มออกมา แม้ใบหน้าจะเปรอะเปื้อนด้วยเขม่าวควันแต่รอยยิ้มนั้นกลับดูอบอุ่น หนูชื่ออะไร เธอถาม บูมกลืนน้ำลายลงคอก่อนตอบเสียงเบา บูมครับ หญิงสาวพยักหน้าก่อนจะหันไปพูดกับเจ้าหน้าที่ ฉันต้องการให้เขาไปกับฉัน ทุกคนมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ รวมถึงบูมเองที่เบิกตากว้างไม่แน่ใจว่าได้ยินถูกต้องหรือไม่ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา มือของหญิงสาวก็แตะลงบนไหล่เขาเบาๆ เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ดวงตาของเธอฉายแววซาบซึ้งอย่างลึกซึ้ง ฉันอยากตอบแทนเธอ บูมนั่งนิ่งความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้นในใจ นี่อาจเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล บูมกลืนน้ำลายอีกครั้งดวงตาไหววูบด้วยความไม่แน่ใจ ให้ผมไปกับคุณหรือครับ เขาถามน้ำเสียงเจือความประหลาดใจ หญิงสาวพยักหน้ารอยยิ้มของเธอยังคงอบอุ่น ฉันชื่อวริษา เธอเอ่ย ฉันเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ และฉันคิดว่าเธอสมควรได้รับโอกาสที่ดีกว่านี้ บูมเม้มริมฝีปากมองมือตัวเองที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากเหตุการณ์เมื่อครู่ เขาเคยฝันถึงชีวิตที่ดีกว่านี้แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แต่ว่าเขาลังเล ผมแค่เด็กข้างถนนผมไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรเลย วาริสามองเขานิ่งก่อนจะพูดขึ้นช้าๆ นั่นไม่สำคัญสำหรับฉัน เธอกุมมือเขาเบาๆสายตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันเห็นว่าเธอเป็นเด็กที่กล้าหาญเธอช่วยชีวิตฉันไว้ทั้งที่เธอไม่จำเป็นต้องทำ บูมนิ่งไปใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความกลัว มันคือความหวังที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น แล้วเขาเอ่ยเสียงแผ่วผมต้องทำอะไรบ้าง วาริสาหัวเราะเบาๆก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้ชีวิตของบูมเปลี่ยนไปตลอดกาล แค่เชื่อว่าชีวิตเธอมีค่าพอที่จะได้รับสิ่งดีๆก็พอแล้ว บูมเม้มปากแน่นความรู้สึกเอ่อล้นในอก เขามองไปรอบตัวเห็นรถพยาบาลเสียงไซเรนที่ค่อยๆเบาลง เห็นแสงไฟจากถนนที่สะท้อนในดวงตาของเขา นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะได้รับ และเขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไปเด็ดขาด บูมกลืนน้ำลายอีกครั้งดวงตาไหววูบด้วยความไม่แน่ใจ ให้ผมไปกับคุณหรือครับเขาถามน้ำเสียงเจือความประหลาดใจ หญิงสาวพยักหน้ารอยยิ้มของเธอยังคงอบอุ่น ฉันชื่อวริสาเธอเอ่ยฉันเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่และฉันคิดว่าเธอสมควรได้รับโอกาสที่ดีกว่านี้ บูมเม้มริมฝีปากมองมือตัวเองที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากเหตุการณ์เมื่อครู่ เขาเคยฝันถึงชีวิตที่ดีกว่านี้แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แต่ว่าเขาลังเลผมแค่เด็กข้างถนนผมไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรเลย วาริสามองเขานิ่งก่อนจะพูดขึ้นช้าๆนั่นไม่สำคัญสำหรับฉัน เธอกุมมือเขาเบาๆสายตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันเห็นว่าเธอเป็นเด็กที่กล้าหาญเธอช่วยชีวิตฉันไว้ทั้งที่เธอไม่จำเป็นต้องทำ บูมนิ่งไปใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความกลัว มันคือความหวังที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น แล้วเขาเอ่ยเสียงแผ่วผมต้องทำอะไรบ้าง วาริสาหัวเราะเบาๆก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้ชีวิตของบูมเปลี่ยนไปตลอดกาล แค่เชื่อว่าชีวิตเธอมีค่าพอที่จะได้รับสิ่งดีๆก็พอแล้ว บูมเม้มปากแน่นความรู้สึกเอ่อล้นในอก เขามองไปรอบตัวเห็นรถพยาบาลเสียงไซเรนที่ค่อยๆเบาลง เห็นแสงไฟจากถนนที่สะท้อนในดวงตาของเขา นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะได้รับ และเขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไปเด็ดขาด ไม่นานรถพยาบาลก็มาถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ช่วยพยุงวริสาลงจากรถขณะที่บูมเดินตามหลังเธออย่างลังเล เขาไม่เคยเข้ามาในสถานที่สะอาดและสว่างไสวแบบนี้มาก่อน กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออ่อนๆลอยมาตามลมเสียงประกาศทางลำโพงดังเป็นระยะ วาริสาหันมามองบูมก่อนจะเอ่ยเบาๆมานั่งกับฉันหน่อยสิ บูมลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปนั่งบนเก้าอี้ข้างเตียงคนไข้ มือของเขายังคงกำเสื้อของตัวเองแน่นรู้สึกประหม่ากับสถานการณ์ทั้งหมด วาริสาถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดขึ้น เธอรู้ไหมฉันเคยคิดว่าคนเราต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น เธอเว้นช่วงเล็กน้อยมองออกไปนอกหน้าต่างที่มีแสงไฟสลัวจากถนน แต่คืนนี้เธอทำให้ฉันเข้าใจว่าบางครั้งความช่วยเหลือจากคนที่เราไม่คาดคิดอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ บูมฟังเงียบๆหัวใจของเขาเต้นแผ่วเบา นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงจริงใจแบบนี้ วาริสาหันกลับมามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความหมาย เธอช่วยฉันไว้ฉันอยากช่วยเธอบ้าง บูมกลืนน้ำลายดวงตาของเขาฉายแววลังเล แล้วคุณจะช่วยผมยังไงครับ วาริสายิ้มบางๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง เริ่มจากให้เธอมีที่พักที่ปลอดภัยก่อนแล้วฉันจะให้โอกาสเธอได้เรียนหนังสือ บูมเบิกตากว้างเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะมีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่น แต่เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างก่อนจะเงียบลง วาริสาเอื้อมมือแตะไหล่เขาเบาๆไม่มีแต่หรอกบูม เธอทำดีแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะได้รับสิ่งดีๆบ้าง บูมก้มหน้าลงเล็กน้อยรู้สึกถึงความร้อนวูบขึ้นมาที่ดวงตา นี่คือความรู้สึกที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน ความหวัง และชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล บูมกลืนน้ำลายลงคอความรู้สึกมากมายประดังเข้ามาจนพูดไม่ออก เขาเงยหน้ามองวริสาใบหน้าของเธอยังคงอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความจริงใจ ผมไม่เคยคิดว่าชีวิตของตัวเองจะมีค่าขนาดนี้เขาพูดเสียงแผ่ว วาริสาส่ายหน้าเบาๆทุกชีวิตมีค่าเสมอบูมแค่บางครั้งเราต้องการใครสักคนมาช่วยให้เห็นมัน บูมนิ่งไปคำพูดของเธอสะท้อนก้องในใจของเขา ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยมีใครที่มองเห็นคุณค่าของเขาจริงๆทุกวันคือการเอาตัวรอดหิวโหยวิ่งหนีอันตรายและพยายามอยู่รอดอีกวันหนึ่ง แต่คืนนี้เหมือนทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป แล้ว ผมต้องทำอะไรบ้างครับเขาถามน้ำเสียงยังแฝงไปด้วยความไม่แน่ใจ วาริสายิ้มเธอแค่เปิดใจรับโอกาสที่ฉันให้และตั้งใจใช้มันให้ดีที่สุด เธอเอื้อมมือไปจับมือของบูมเบาๆฉันไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน แค่เห็นเธอมีชีวิตที่ดีขึ้นก็พอแล้ว บูมก้มลงมองมือของตัวเองที่สั่นเล็กน้อย มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีใครจับมือเขาแบบนี้ ไม่ใช่เพราะต้องการอะไรจากเขาไม่ใช่เพื่อสั่งสอนหรือลงโทษ แต่เป็นเพราะความหวังดีจริงๆหัวใจของบูมเต้นแรงขึ้นความรู้สึกอบอุ่นค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาอ้าปากจะพูดแต่คำพูดติดอยู่ที่ลำคอ น้ำตาร้อนๆเอ่อขึ้นมาในดวงตาโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณครับ เสียงของเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยความหมาย วาริสายิ้มกว้างขึ้นก่อนจะพยักหน้าเบาๆยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่ของเธอนะบูม เด็กชายก้มหน้าลงยิ้มทั้งที่น้ำตายังคงคลอเบ้า นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่จริงๆ ชีวิตที่เขาไม่เคยกล้าฝันถึงมาก่อน หลังจากคืนนั้นชีวิตของบูมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันรุ่งขึ้นวาริสาส่งคนมาพาเขาไปที่บ้านของเธอ มันไม่ใช่แค่บ้านธรรมดาแต่เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางสวนกว้าง บูมยืนมองด้วยความตื่นตะลึงเขาไม่เคยเห็นอะไรที่หรูหราและสวยงามขนาดนี้มาก่อน นี่จะเป็นบ้านของเธอจากนี้ไปวาริสาพูดพร้อมรอยยิ้ม บูมเม้มปากแน่นความรู้สึกหลากหลายตีขึ้นมาในอก เขาไม่เคยมีบ้านมาก่อนไม่เคยมีเตียงนุ่มๆให้นอนไม่เคยมีอาหารครบ3 มื้อ เขาเคยคิดว่าชีวิตของตัวเองจะต้องดิ้นรนไปตลอด แต่ตอนนี้ หนูต้องทำตัวยังไงครับบูมเงยหน้าถามเสียงแผ่ว วาริสาหัวเราะเบาๆเป็นตัวของตัวเองสิ เธอพาเขาเข้าไปในบ้านพ่อบ้านและแม่บ้านหลายคนมองมาที่เขาด้วยความสนใจ แต่ไม่มีใครแสดงท่าทีรังเกียจมีเพียงสายตาอบอุ่นที่เขาไม่คุ้นเคย จากนี้ไปหนูจะได้เรียนหนังสือมีเสื้อผ้าสวยๆใส่และไม่ต้องอดอีกต่อไป วาริสาบอกพร้อมพาเขาไปที่ห้องพักของเขา ห้องกว้างขวางมีเตียงใหญ่สะอาดผ้าปูที่นอนสีขาวนุ่มและหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นสวนด้านนอก บูมเดินไปแตะเตียงเบาๆมันนุ่มมากจนเขาแทบไม่เชื่อว่ามีของแบบนี้อยู่จริง นี่เป็นของผมจริงๆใช่ไหมครับ วาริสาพยักหน้าใช่ทุกอย่างเป็นของเธอ บูมยืนนิ่งน้ำตาเริ่มคลอขึ้นมาอีกครั้ง นี่คือความฝันที่เขาไม่เคยกล้าฝัน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกหวาดกลัว เขาจะใช้ชีวิตแบบนี้ได้จริงๆไหม เขาสมควรได้รับมันหรือเปล่า วาริสาเหมือนจะมองออกว่าเขากำลังกังวล เธอเดินเข้ามาลูบศีรษะเขาเบาๆจำไว้นะบูมเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว คำพูดนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัวของเขา เขามองไปรอบๆห้องสูดลมหายใจลึก บางที ชีวิตของเขาอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆหลายวันผ่านไปบูมเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตใหม่ทีละนิด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันง่าย เขาไม่คุ้นเคยกับการมีเสื้อผ้าสะอาดให้เปลี่ยนทุกวัน ไม่คุ้นกับการนั่งกินอาหารร้อนๆบนโต๊ะยาวหรูหรา และแน่นอนไม่คุ้นกับการไปโรงเรียน เช้าวันแรกที่ต้องไปเรียนบูมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในอก เขายืนอยู่หน้ากระจกมองตัวเองในชุดนักเรียนที่ใหม่เกินไปสำหรับเขา มันสะอาดเรียบร้อยและดูดีจนเขาแทบไม่เชื่อตัวเอง ตื่นเต้นเหรอเสียงของวริษาดังขึ้นที่หน้าประตู บูมหันไปมองก่อนจะพยักหน้าเบาๆผมกลัวครับ วริษายิ้มเดินเข้ามาหากลัวอะไรล่ะ บูมเม้มปากแน่นก่อนพูดเสียงแผ่ว กลัวว่าผมจะไม่เข้ากับคนอื่นกลัวว่าพวกเขาจะมองว่าผมไม่คู่ควรที่จะอยู่ที่นี่ วาริสานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะย่อตัวลงให้อยู่ระดับสายตากับเขา ฟังนะบูม เธอจับมือเขาเบาๆไม่มีใครเกิดมาโดยมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าใครทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง เธอเป็นเด็กฉลาดและกล้าหาญเธอช่วยชีวิตฉันไว้ อย่าปล่อยให้ใครมาบอกว่าเธอไม่ดีพอ เข้าใจไหม บูมจ้องมองเธอรู้สึกได้ถึงความจริงใจในทุกคำพูด เขาสูดหายใจลึกก่อนจะพยักหน้าช้าๆครับผมจะลองดู วาริสายิ้มลูบศีรษะเขาเบาๆดีมากไปกันเถอะ รถหรูเคลื่อนตัวออกจากคฤหาสน์พาบูมไปสู่เส้นทางใหม่ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ขณะที่มองออกไปนอกหน้าต่างหัวใจของเขายังเต้นแรง แต่ครั้งนี้ มันเต็มไปด้วยความหวังมากกว่าความกลัว เมื่อรถจอดที่หน้าโรงเรียนบูมมองออกไปยังอาคารใหญ่ตรงหน้า เด็กนักเรียนหลายคนเดินผ่านไปมาพวกเขาหัวเราะพูดคุยกันและดูมีความสุข บูมกลืนน้ำลายรู้สึกประหม่าขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมไหมวาริสาถามพลางมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน บูมสูดหายใจลึกก่อนจะพยักหน้าแม้ในใจจะยังมีความกังวลอยู่ก็ตาม จำไว้นะบูมเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ววาริสาพูดขึ้นอีกครั้ง บูมหันไปมองเธอรอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจเขาสงบลง เขาค่อยๆก้าวลงจากรถมือกำสายกระเป๋าแน่น สวัสดี เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างๆบูมหันไปมองเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งยิ้มให้เขา เธอเป็นนักเรียนใหม่เหรอฉันชื่อการนะมาจากห้องเดียวกัน บูมชะงักไปเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ยิ้มตอบฉันชื่อบูม เยี่ยมเลยไปด้วยกันไหมการถามพร้อมชี้ไปทางอาคารเรียน บูมเหลือบมองวริษาเป็นครั้งสุดท้ายเธอยิ้มและพยักหน้าให้ เขาหันกลับมาแล้วก้าวเดินไปพร้อมกับการ ทุกก้าวที่เดินเข้าไปในโรงเรียนราวกับเป็นก้าวใหม่ของชีวิต จากเด็กชายที่เคยหลงทางสู่วัยเยาว์ที่มีอนาคตรออยู่เบื้องหน้า และไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เขารู้แล้วว่า เขาจะไม่มีวันต้องเผชิญมันเพียงลำพังอีกต่อไป